ครับอันนี้ก็คือ แท้งเก็บน้ำนะครับ บาดาลนะครับ ซึ่ง ภาคอีสานเราเนี่ยครับก็มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะครับ เราสามารถแก้ปัญหาได้ โดยการเราเจาะบ่อบาดาลนะครับแล้วก็ดึงน้ำมาเก็บ นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ เราก็ ใช้ระบบการปล่อยปุ๋ยอัตโนมัตินะครับทำเองเหมือนกันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เราก็ใส่พวก EM ไปบ้างนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ้างนะครับนี่นะฮะ เวลาเรา รดน้ำต้นไม้นะครับ เราก็ปล่อยไปกับ นี่เลยนะครับ ไปกับน้ำเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เราสามารถใส่ปุ๋ย ได้นะครับ ภายใน10 นาทีนะครับก็ ต้นไม้ก็ได้ รับปุ๋ยพร้อมกับน้ำนะครับ มาดูผลงานนะครับ นี่นะครับนี่ที่เราทำนะครับ อันนี้คือฝรั่งกิมจูนะครับนี่ออกลูกดกมากเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ นี่ฝรั่งกิมจูนะครับอายุก็6 เดือนนะครับตั้งแต่ลงปลูกนะครับ ลูกดก กิ่งแทบหักเลยนะครับเนี่ย ระยะห่างก็ประมาณแต่ละต้นนะครับก็แค่2 เมตรนะครับพอนะครับ ระยะห่าง2 เมตรก็พอนะครับ แต่เราควบคุมโดยการ ตัดยอดนะครับที่มันสูงมานะครับเราควบคุมอย่าให้มันสูงเกินไปนะครับอย่าให้เกินสัก2 เมตรครึ่งก็พอนะครับ เพราะเราอายุก็มากแล้วหากว่าสูงมากเกินไปเราก็ปีนไม่ไหวนะครับ แถมเรามีปลูกทุเรียนนะครับนี่ครับ อันนี้ทุเรียนนะครับของคุณสามคนนะครับเนี่ย ที่เขาปลูกไว้นะครับเนี่ย ทุเรียนอันนี้ก็6 เดือนนะครับทุเรียน6 เดือน นี่นะครับ บรรยากาศโดยรอบ นะครับ เราต้องมาสร้างกิจกรรมของเราเองนะครับเวลาเราเกษียณ ตัวเองนะครับเราก็มาอยู่กับธรรมชาตินะครับ แน่นอนที่สุดนะครับ ด้านหน้านี้ก็เป็นยางพารานะครับที่ผมเคยเกริ่นไว้ว่า เมื่อปี 2552 นะครับ ผมก็ นำยางพารานะครับ จากปากใต้นะครับเอามาปลูกนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บเกี่ยวผลแล้วนะครับ รายได้ก็ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เขาเรียกว่าตู้ ATM ประจำบ้านนะครับ เราต้องมีตู้ ATM ประจำบ้านนะครับเนี่ย ตื่นเช้ามา เราก็มากรีดยาง นะครับ ก็ได้เม็ดเงินขึ้นมาแล้วนะครับ นี่บริเวณนะครับนี่ อันนี้คือคฤหาสน์ของเรานะครับนี่คือคฤหาสน์นะครับ บ้านน้อยในป่าใหญ่นี่นะครับ นี่คือคฤหาสน์ อยู่กับธรรมชาติดีที่สุดนะครับเวลาเราเหนื่อยจาก งานนะครับเราก็จากขอนแก่นที่เราทำธุรกิจอยู่นะครับ เราก็มาอยู่กับธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติคือชีวิตชีวิตคือธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็แท้งน้ำนะครับแท้งน้ำโซลาร์เซลล์นะครับตรงนี้ ระยะห่างจาก ถังน้ำนะฮะที่เห็นสีน้ำเงินนะครับนั่นแหละความสูงก็อยู่ที่ประมาณ8 เมตรนะครับ8 เมตร แล้วก็ต่อจากโน้นเลยนะครับนู่นสายน้ำอยู่ ด้านล่างนะครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์ดูดจากสระขึ้นมานะครับจากโน้นเลยนะครับ ระยะทางก็รอ300ประมาณ350 เมตรนะครับมาถึงถังนะครับเนี่ย นี่ก็เป็นมะม่วงนะครับ มะม่วงพันธุ์สีทองนะครับ กำลัง ออกดอกนะครับออกดอกออกลูกนะครับ ของปีนี้แล้วนะครับ ปกติมันจะสูงกว่านี้นะครับแต่ว่า ผมก็ตัดแต่งนะครับความสูงก็ไม่เกิน ประมาณนะครับไม่เกิน3 เมตรพอนะครับตัดแต่งนะฮะตัดแต่งมัน เพราะว่าเราจะนั่งเก็บนะครับ ปกติเราต้องปีนนะฮะปีนเห็นไหมนี่ ออกดอกออกดอกที่โคนเลยนะครับเนี่ย นี่ระบบสายน้ำที่เราทำไว้นะครับ เริ่มออกลูกแล้วเริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับชื่นใจนะครับความสุขทางใจนะครับ นี่ แล้วก็เดินมาดูนะครับนี่เดี๋ยวก็ดอกก็เดินมาดู บริเวณภายในบ้านสวน ของเรานะครับก็จะมีล้อมรอบไปด้วยทุเรียน นะครับ แล้วก็ฝรั่งกิมจูนะครับ แล้วก็ไม้ผลที่เราจักกินก็ปลูกลงไปนะครับเนี่ย เพราะเราบอกว่าระบบสายน้ำไปนะครับระบบสายน้ำละ ด้านนั้นก็จะเป็นกล้วยหอมทองนะครับอันนี้ทดลองปลูก เป็นกล้วยหอมทองนะครับที่เขาส่งประเทศญี่ปุ่นกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ จุดนี้นะครับจุดนี้นะครับอันนี้กล้วยหอมทองก็อายุ2 เดือนนะครับ2 เดือน ที่ก็ส่งประเทศญี่ปุ่น เราก็จะ ทดลองปลูกแล้วก็ ในแปลงในบริเวณนี้เราก็จะลงกล้วยหอมทองให้หมดเลยนะครับเนี่ย นี่ยาวไปเลยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย ส่วน ด้านล่างนะครับก็เป็น มะพร้าวน้ำหอมนะครับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับเพราะผมก็ชอบทานมะพร้าว นะครับ พ่อก็บอกว่า ทานน้ำมะพร้าวทุกวันนะครับ ทำให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ส่วนคุณผู้ชายนะครับ เป็นเรื่องสำคัญคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิง ทุกท่านนะครับ มันไปปรับฮอร์โมนนะครับในร่างกายของเรานะครับ นี่มาดูเรื่อยๆนะครับเนี่ย เราก็เดินมาดู ความสุขนะฮะความสุขเล็กๆน้อยๆ ทางจิตใจนะครับเพราะว่าเราก็ ต่อสู้กับ การทำงานของแต่ละวัน แก้ปัญหาในแต่ละวันในทางโลกนะครับ เราก็มาให้รางวัลตัวเองอยู่กับธรรมชาติ นะครับ นี่ก็ เป็น ทุ่งนานะครับ ทุ่งนาที่เราปลูกข้าวนะฮะปลูกข้าวไว้ทาน นะครับ ส่วนนี้มะพร้าวนี่ครับให้มะพร้าวนะครับนี่ ต้นมะพร้าวน้ำหอม นะครับ มะพร้าวน้ำหอม ตัวนี้เราจะลงเป็นสวนมะพร้าวแซมด้วย กล้วยหอมทองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาปรับปรุงใหม่ โดยการทำเป็นโคกหนองนานะครับวันนี้ก็เรานัดช่าง กรมพัฒนาที่ดินนะครับ เขาก็ มาทำ ขุดร่องน้ำให้นะครับ แล้วก็นี่เป็นโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์ ที่ผมติดตั้งเองนะครับ โดยใช้ความรู้สมัยตอนเราเรียนที่ผมเรียน ที่เบญจมราชูทิศจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนั้นผมก็เรียนแผนกช่างเชื่อมนะครับ เราก็ได้เอาความรู้นั้นก็มาใช้นะครับโซลาร์เซลล์ มาประกอบนะครับเนี่ยโดย ใช้ไฟ ค่าไฟ0 บาทนะครับเนี่ย นี่บรรยากาศโดยรอบนะครับ ตื่นเช้ามาก็มาชมธรรมชาตินะเห็นไหมฮะ นั่นคือ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับสวยงามมากนะครับแล้วก็ ดื่มทานกาแฟในสวนเรานะครับ นี่เป็นกล้วยหอมทองนะครับก็น่าจะไม่เกินอายุ ไม่เกิน8 เดือนนะครับเราก็จะได้เอากล้วยได้มีกล้วยหอมทองนะครับ มารับประทานกันนะครับจุดนั้นนะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆผมก็จะเอามาแชร์ให้ กัลยาณมิตรทุกๆท่านนะครับ ได้ชมกันนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ